เมนูแสนอร่อยของเราในวันนี้ แกงเขียวหวานไก่
เริ่ม
ด้วยเคี่ยวหัวกะทิจนกะทิแตกมันใส่พริกแกง มีทั้งพริกแกงแดง พริกแกงเขียวหวานและกะปิเติมลงไปหน่อย
ผัด
พริกแกงที่ใส่ลงไปทั้งหมดจนสุก ผัดให้นานหน่อยนะทุกคน ถ้าพริกแกงไม่สุกจะมีรสปลาไม่อร่อย พอมั่นใจว่าพริกแกงสุกดีแล้ว เราก็จะปรุงรส เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำตาลปี๊บ ผัดให้น้ำตาลละลายแล้วเติมหางกะทิเข้าไปอีกนิดนึง สูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำเลยนะทุกคน กะทิล้วนๆ ได้ที่แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่ไก่และเครื่องในไก่ที่ต้มเอาไว้ก่อนแล้ว หลังจากรอเดือดก็เติมมะเขือเปราะและมะเขือพวง เคล็ดลับที่ไม่ให้มะเขือดำ พอใส่มะเขือปุ๊บ ปิดฝาเลยจ้า อย่าให้โดนอากาศ เป็นที่พอใจก็ใส่ใบโหระพา หลังจากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลย ไม่ได้ใส่พริกนะ กลัวเผ็ด